สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปเตรียมการสอนเราจะมาทำข้อตกลงกันก่อน นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้มาเอาแบบฝึกหัดที่วางอยู่บนโต๊ะ ให้รีบมาเอาได้แล้วนะคะ เพราะว่าในนั้นจะมีแบบฝึกหัดของกลุ่มเลขที่คี่กับเลขที่คู่ที่ยังไม่ได้มาเอาเลย เมื่อรับไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยคลิปนะคะ วันละสามคลิป วิชาแรกก็คือคณิตศาสตร์ วิชาที่สองก็คือภาษาไทย วิชาที่สามก็วิชาภาษาอังกฤษของคุณครูภาษาอังกฤษนะคะ วิธีเรียนคือนักเรียนดูคลิปไปก่อน คลิปการสอนของครูไม่ยาก แต่ปล่อยจำนวนห้าวัน วิธีการทำก็คือดูคลิปไป ดูคลิปย้อนหลังไป ดูได้ตามที่ใจนักเรียนต้องการ ดูจนเข้าใจแล้ว บ่ายโมงนักเรียนค่อยเริ่มทำนะคะ วันนี้คุณครูขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน ดูคลิปย้อนหลังไปนะคะ ขอบคุณค่ะ